รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีมิตรรักนักตกปลาครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะ สวัสดี FC ช่อง PB Fishing Channel ครับผม วันนี้เราก็จะมาปั่นเหยื่อนะครับผม วันนี้วันศุกร์นะฮะ <coughs> ปั่นเหยื่อไว้ตกพรุ่งนี้นะผม ส่วนผสมเรามีอะไร ดูกันนะฮะว่าส่วนผสมเราจะทำยังไง โอเค อันนี้เครื่องปั่นนะฮะ ผมจะเอามาทำเป็นสองสูตรนะครับผม อันนี้ปังกะทิ เขาเรียกอะไรเนี่ยเหยื่อตกปลาลุงนึกอะครีมใบเตยกะทินะครับผม เป็นเขียวๆนะครับ เหมือนไผ่เขียวนะฮะ ครีมใบเตยกะทินะครับผม จะเอามาทำสองสูตร สูตรนี้ก็จะเป็นปังขาวธรรมดาทั่วไปนะครับผม สองถุงจะทำสองสูตรแยกกันไปตกพรุ่งนี้นะฮะว่าพรุ่งนี้เราจะไปตกเนี้ยปลาจะเข้าตัวไหนดีกว่ากัน ตัวนี้ตัวนี้นะฮะสองสูตรผสมรำเหมือนกัน อัตราส่วนเท่าๆกัน มีกากมะพร้าวอบแห้งด้วยนะครับผม มีหัวเชื้อรำบ่มนะครับผมที่ทำไว้ อันนี้เอามาผ่าให้มันเป็นร่วนๆนะครับผม หอม ก็อันดับแรกเดี๋ยวเราจะปั่นตัวไผ่เขียวก่อนนะฮะ น้ำลูกยอ ลูกจันนะฮะ อันนี้ก็บ่มไว้นานพอสมควรแล้ว ก็มาผ่าเป็นน้ำไว้แล้วนะฮะ เป็นน้ำผลไม้รวม ก็เดี๋ยวอันนี้ค่อยมาดูอีกทีหนึ่งว่าจะผสมอัตราส่วนยังไงนะฮะ จะผสมกับขนมปังไปเลยนะครับผม ก็อันดับแรกเราก็มาปั่นปังอันนี้ก่อนนะครับผม ของเราให้มันเป็นละเอียดละเอียดนะฮะ โอเค ก็ได้ปั่นเสร็จแล้วนะครับผม มันจะเป็นละเอียดเลยนะ เอาไว้ตกปลานิลนะผม ก็
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เหยื่อเราต้องละเอียดละเอียดนวลๆนะ
มันยอดมาก
ประมาณนี้นะครับผม เอามาปั่นเพิ่มนะ โอเค ชุดสุดท้ายเราก็ เริ่มปั่น เสียดายไม่มีเครื่องปั่นใหญ่ โอเค อันชุดสุดท้ายเสร็จแล้วนะฮะ ก็ เหยื่อตัวนี้ รำทับเปล่าเอ้ยปัง เปล่าธรรมดาก็ จะปั่นแบบเดียวกันนะฮะตัวนี้ แต่อาจจะ ไม่ได้ทำให้ท่านผู้ชมได้ชมนะเพราะว่า ส่วนผสมคล้ายกันเลยนะผมทำเหมือนกันเลย แต่ตัวนี้เป็นไผ่เขียว เป็นปัง เป็นอะไรครีมเนยกะทิ ครีมใบเตยกะทินะฮะ เขียวๆเหมือนไผ่เขียวนะผม ก็ถ้า สมมุติว่า ปลากินตัวนี้ดีกว่า ผมก็จะ มาใช้ตัวนี้นะตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะแต่ก็ สมมุติว่าตัวไหนดีกว่าก็เอาจะใช้ตัวนั้นดีกว่าโอเคก็ ทำสูตรเหมือนกันนะครับผม อัตราส่วนก็ ปัง2รำ3นะฮะ รำเราก็เตรียมมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาตวงใส่ถุง เกือบหกโดนผบ.ด่าแล้วนี่ เราจะมาตวงใส่ถุงนี้นะฮะ3ถุง อัตราส่วน3 ต่อ 2นะฮะ โอเค เรามาตวงใส่ก่อน เกือบโดน ผบ.เล่นงานให้แล้ว
ก็กะว่าประมาณนี้นะครับผม 3 ถุง อันนี้คือรำเราซื้อมาจากโรงสีที่บ้านนะครับผม ไม่ได้ซื้อจากร้านค้าที่คนตกปลา ร้านขายอาหารปลานะฮะ วันนี้รำก็ขึ้นราคาแล้วนะผม จากซื้อ 340 ขึ้นมา 60 ตอนรอบที่ 260 360 รอบนี้ไปซื้อ 390 แพงนะฮะ ขึ้นราคา สองแล้วนะผม นี่ก็สาม ถ้าคิดเป็นกิโลก็ใช้รำ 3 กิโล
ขนมปัง 2 กิโล ประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือวัตถุดิบหลักๆ นะฮะ ที่เราจะใช้นะครับผม พอปั่นเสร็จแล้วเราก็คุเลรำกับอาหารเราให้เข้ากันนะครับผม กับขนมปังที่เราปั่นไปแล้วนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ เราก็จะมาเพิ่มกากมะพร้าวของเรา มะพร้าวนี้ก็ตากแห้งมาเองนะฮะ หนึ่งถ้วย น่าจะพอ ไม่ต้องใส่เยอะนะ ประมาณนี้ แล้วก็รำบ่มที่เราทำไว้ใน EP ก่อนๆ นะครับผม ก็อยากรู้ก็ไปตามดูในคลิปเอาได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะลงเป็นช็อตเป็นช็อตให้ดูว่า จะอยู่ใน EP ไหนก็ไปตามดูเอานะครับผม ถ้านาอยากเอาไปทำตามนะครับผม ใช้ไม่เยอะนะฮะ มาสัก 2 กรัมเนาะ มานี้ กลิ่น หอมดี แต่ผบ.ไม่ชอบนะครับผม <laughs> เดี๋ยวผบ.เข้ามาในห้องจะได้กลิ่น ผบ.จะถามว่ากลิ่นอะไรวะเนี่ย โอเค อันนี้เราก็ ผสม วัตถุดิบกี่อย่างแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณนี้ สูตรนี้ไม่เติมใบชูรสนะผม ไม่ได้ใส่ เอาไปลอง สูตรทดลองนะผมให้นานะ <coughs> เพื่อนานะ ถ้าปลามันเข้าดีนานะก็ไปทำตามได้เลยนะผม ถ้าปลาไม่เข้าก็ขออภัยด้วย <laughs> สูตรนี้ก็ยังไม่เคยทำไปตกนะฮะ แต่ก็ ผมว่าน่าจะเข้าแหละ เพราะว่า สูตร ผสมทั่วๆไป นะผมว่า ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเติมอีกอย่างหนึ่งนะผมเป็นน้ำหมัก น้ำหมักลูกยอนะฮะ อันนี้เราก็จะประมาณนี้ บ่มไว้หนึ่งคืนนะผมพรุ่งนี้ก็ไปตกเลยตอนเช้า เพราะว่า จะพากันไปคลองเจ้าอีกเช่นเคยนะผมก็ คลิปนี้ก็จะเห็น ตาบีอยู่ที่คลองเจ้าบ่อยๆหน่อย <laughs> ไปที่ไหนว่าไม่ค่อยมี หมายตกนะฮะ ที่อื่นก็ปลาไซส์เล็กนะครับผมคลองเจ้าพอมีไซส์ใหญ่ พอมีให้ลุ้นนะฮะ อันนี้ก็เป็น น้ำบ่ม ลูกยอนะครับผมเดี๋ยว ผมจะหาอะไรตวง แป๊บนึง โอเคเมื่อกี้ผมก็ลืมเปิดกล้องนะครับ <coughs> ที่เราใส่ ก็ประมาณครึ่งขวดนะครับผมอันนี้ก็ผมใส่ไปแล้วพอดีลืมเปิดกล้องนะ ใส่ไปแล้วนะครับผมอันนี้ ก็ง่ายๆนะผมแค่นี้ทำ หมักไว้หนึ่งคืนแล้วก็ คูเลให้เข้ากันนะ อันนี้คือผสมเสร็จแล้วก็เป็นตัวสูตรพร้อมตกเลยนะผม ไปถึงหมายก็ผสมน้ำตกได้เลย
Okay.
ไม่ต้องไป อะไรเพิ่มแล้วนะผม ก็ประมาณนี้นะฮะ ส่วนตัวที่สองที่ผมจะทำไปลอง ตัวหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะผม ทำคล้ายกันเลย ก็จะเป็นปังขาวตัวนี้แต่ตัวนี้มันมี กะทิมี ใบเตย ครีมใบเตยกะทินะฮะผม ก็ หาซื้อกันได้นะครับผมตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปนะ นี่เสร็จแล้วนะผมเดี๋ยวก็ เราจะใส่ถังไว้ นะครับ ต่อไปผมจะทำตัวนี้ ก็สูตรเดียวกันทำเหมือนกันแต่ตัวนี้ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะผมจะให้ดูแค่ตัวนี้ โอเค เก็บใส่ถังพรุ่งนี้เราไปตกปลากันนะผมโอเคครับผมจะเจอกันที่หมายครับ